เราก็ตกใจว่าเฮ้ยเราก็ออกกำลังกายทำทุกอย่างทำไมมวลกระดูกมันแย่ แต่ตอนที่เริ่ม 54 55 เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดร่างกาย energy level ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ วันนี้ริก้ามีข่าวดีข่าวดีของริก้าเองนะ คือเพิ่งไปตรวจเลือดมา ทุกคนต้องรู้ เพราะริก้าจะพูดถึงฮอร์โมน จะพูดถึงอะไรตลอดเวลา ตั้งแต่โควิดหรือเปล่า นั่นก็น่าจะประมาณ 5 ปีที่แล้วก็ในวัยประมาณ 55 นะ ช่วงนั้น คือร่างกายมันก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงเยอะเยอะกว่าเดิม ตอนที่เราเพิ่ง 50 เนี่ย เราก็ยังมี energy เที่ยวหาเพื่อนอะไรแบบนั้น คือยังเป็นsocial life ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เหมือนเด็กอ่ะก็ออกไปเที่ยวตอนกลางคืน บ้านเที่ยงคืนอะไรแบบนั้นอะช่วงนั้น แต่ตอนที่เริ่ม 54 55 เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดร่างกาย energy level ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป หมายเหตุนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็เปลี่ยนวิตามินเปลี่ยนฮอร์โมนเราช่วงนั้น อันนี้หนึ่งหมายเหตุ หมายเหตุที่สองเพราะว่าฉีดวัคซีนโควิดหรือเปล่าอันนี้ก็สมัยก่อนไม่เคยคิดแต่เพื่อนที่วัยเดียวกันและเพื่อนที่อายุมากกว่าริก้าเนี่ยหลายคนพูดว่าตั้งแต่ฉีดไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยเขาก็เหมือน foggy brain fog อะไรแบบเนี้ยทำให้เราคิดว่าที่เราเป็นมันเป็นเพราะว่าวัคซีนด้วยหรือเปล่าบวกกับฮอร์โมนอ่ะกลับไปเรื่องฮอร์โมนช่วงนั้นทุกคนที่เคยฟังก็อาจจะรู้ว่าริก้า off ฮอร์โมนทั้งหมดเลยรอบหนึ่งเหมือนกับเซตศูนย์กลับมาเซตศูนย์ใหม่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทาฮอร์โมนและเราไม่อยากจะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hormone replacement ก็ช่วงนั้น off ไปปุ๊บเนี่ยเออแปลกนะเราก็ไม่ได้เอะใจแต่ว่าตอนนั้นเริ่มแบบ energy level เริ่มตกตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นไทรอยด์หรือเปล่า มันคืออะไร เออเราก็อ่ะไปหาคุณหมอไทรอยด์มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะเรารู้ว่าไทรอยด์เราไม่ทำงานละเราก็จะมีวิตามินเรื่องไทรอยด์ขึ้นมา แต่ energy หรืออะไรมันก็ยังไม่ค่อยกลับมาเหมือนเดิม มันก็ใช้เวลาเนี่ยมาเปลี่ยนน่าจะประมาณ 6 เดือน 7 เดือนที่แล้ว สิ่งที่พลิกความคิดของริก้าที่ขอกลับมาใช้ฮอร์โมนเหมือนเดิมก็คือประมาณเกือบปีที่แล้วเราไปตรวจมวลกระดูกแล้วในปีเดียวอะมวลกระดูกเราแบบลดลงมามาก เราก็ตกใจว่าเฮ้ยเราก็ออกกำลังกายทำทุกอย่างทำไมมวลกระดูกมันแย่ภายใน1ปี ซึ่งคุณหมอเขาก็บอกไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างเดียวที่เรา เปลี่ยนไปก็คือเอสโตรเจน เมื่อก่อนเราทาเอสโตรเจน แล้วก็ช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ทา ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกโอเค คุณหมอไทรอยด์ก็ ขอเขาบอก ริก้าขอกลับไปทำฮอร์โมน replacement เหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆ เรื่องกระดูกเรากลัว กระดูกมันพรุนอยู่ใน level osteopenia ยังไม่ถึง osteoporosis อยู่ใน level นั้นเลย ก็เลยกลับมาทาเอสโตรเจนกับ ต้องทานโปรเจสเตอโรนมันต้องมาด้วยกันนี่ไม่ได้เป็นหมอก็เลยจะอธิบายมากกว่านี้ ไม่เป็น คือมันคืออะไรเนี่ยอธิบายไม่ถูกนะคะ ถ้าอยากจะรู้อาจจะพี่ Google หรืออะไร แต่ริก้าแค่บอกว่าสิ่งที่เราทำเอสโตรเจนนิดเดียวริก้าทาแบบนิดเดียว แล้วก็โปรเจสเตอโรนตอนกลางคืน มันก็ช่วยเรานอนหลับ มันคือ กลายเป็นว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเราทำแบบนี้ แล้วก็เรื่องกระดูกริก้าก็จะริก้ามี power plate ที่บ้าน power plate ก็จะเป็น เครื่องที่มันสั่นๆ ก็จะเล่นอย่างน้อย 5 นาทีต่อวัน อย่างมากก็ 15 นาทีต่อวัน แล้วก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ 1 ปี ก่อนมาคุยเรื่องกระดูก เรื่อง energy ก่อน ก็ suffer มาตลอด